สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมนำพระเครื่องมาทั้งหมด10 รุ่นนะครับผมมาอัปเดตเรทราคารับเช่าในปัจจุบันนะผมวันนี้พระที่นำมาก็จะเป็นพระทั้งประเภทภาคใต้นะผมเครื่องรางบ้างแล้วก็มีนอกสายบ้างนะผมวันนี้นำมาให้ชมกันแบบได้รับความรู้จัดเต็มแน่นอนนะผมวันนี้พระที่นำมาก็เป็นพระที่ผมได้ซื้อขายผลัดเปลี่ยนผ่านมือกันมาจริงๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะผมบางอย่างซื้อออนไลน์มาบ้างบางอย่างก็รับเช่ามาจากหน้างานบ้างนะครับผมเอาเป็นว่านะผมพระที่ผมนำมาวันนี้เนี่ยก็เป็นพระที่สามารถพบเจอได้แบบจริงๆนะไม่ได้เมคขึ้นมาเองนะผมราคาก็เป็นราคาที่แบบว่ารับซื้อขายได้จริงๆนะผมไม่ใช่ว่าราคาแบบรับตั้งรับมาแบบเวอร์วังนะผมเอาราคาแบบปัจจุบันเลยราคาแบบ real time นะผมซื้อขายได้แน่ๆนะผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้เนี่ย ขายใครไม่ได้ขายผมได้แน่นอนนะครับผมดูเรทราคาคร่าวๆนะผมเพราะราคาพระเครื่องขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักนะผมวันนี้พระที่นำมาเนี่ยบางท่านนะผมอาจจะมีอยู่ในบ้านนะครับบางท่านอาจจะมีอยู่แต่ไม่รู้นะผมว่าแบบนี้นะผมสามารถขายได้จริงๆว่าแบบนี้นะผมมีราคาเล่นหานะผมเอาเป็นว่านะผมลองดูคลิปนี้นะผมบางทีนะผม10รุ่นนี้อาจจะมีอยู่ในบ้านท่านวันนี้จะมีพระรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับอันดับที่1นะครับผมเสือหลวงพ่อมุมวัดนาสักรุ่นแรกเนื้อนวโลหะปี 2519 นะครับผมเสือหลวงพ่อมุมวัดนาสักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมนะผมของภาคใต้หนึ่งรุ่นนะครับ เสือหลวงพ่อมุมเนี่ยจะสร้างมาจากวิธีการหล่อนะผมเป็นเนื้อนวโลหะนะครับบางท่านคิดว่าคำว่าเสือเนี่ยต้องมาจากการแกะด้วยเขี้ยวด้วยงาเท่านั้นนะผมถึงจะมีราคาถึงจะมีค่านิยมนะครับแบบนี้นะครับผมไม่เขียนชื่อไม่ระบุใดๆเลยนะครับจุดสังเกตนะผมดูบริเวณแผ่นหลังนะผมจะมียันนะผมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะสังเกตง่ายๆเลยดูถ้าเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยโอกาสเป็นเสือหลวงพ่อมุมสูงเลยนะผมพลิกดูด้านใต้นะครับจะมีการเจาะรูนะครับผมแบบนี้นะครับและจะมีเห็นไหมเป็นขนแบบนี้สังเกตดีๆเลยนะและจะมีการกลึงนะผมเป็นวงกลมเป็นวงเดือนนะครับและจะมีการต่อโค้ด1ตัวนะผมจดจำลักษณะแบบนี้ดีๆเลยนะครับหลุดกล่องขึ้นมาเนี่ยบางท่านไม่รู้เลยนะว่าคือที่ไหนแต่เกิดนอนกล่องเนี่ยจะมีการระบุบางท่านอาจจะพอสืบค้นข้อมูลได้บ้างนะผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดแบบนี้นะครับไม่มีกล่องนะในกรณีไม่มีกล่องก่อนสภาพสวยๆผมรับเช่าให้ตัวหนึ่ง 25,000 บาทไปจนถึง 30,000 บาทนะผมแต่นะผมหากมีกล่องสวยสมบูรณ์เลยนะครับมีกล่องเดิมๆเนี่ยผมรับเช่าเริ่มต้นให้ตัวหนึ่ง 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่2ครับผมเหรียญปิดตาวัดเนินกระปอกรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำปี 2516 ครับผมจังหวัดระยองนะครับปิดตาวัดเนินกระปอกเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าดูจริงๆเนี่ยบางท่านอาจจะดูคลับคล้ายคลับคลากับเหรียญปิดตาหลวงปู่แก้วเกสาโรวัดละหารไร่นะผมคล้ายๆนะมีความคล้ายอยู่หน่อยนะผม ดูนะผมจะมีการระบุรายละเอียดคมชัดเลยนะครับผมชื่อต่างๆนะผมวัดต่างๆเลยนะและนะผมดูนะจะมีเส้นสายฝนคมๆชัดๆเลยนะครับเหรียญนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกกลากนะครับผมพลิกบริเวณด้านหลังในตัวยันเห็นไหมจะมีลักษณะเป็นเม็ดผดเม็ดกลากขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับขอบตัดก็จะเป็นการตัดแบบตัดครึ่งหักครึ่งเบสิกพระเหรียญทั่วๆไปเลยหูเจาะก็จะมีการปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมพลิกมาดูหน้านิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับผมองค์นี้นะพิเศษคือมีการตอกเลข8แต่แบบไม่ตอกเลข8ก็มีนะแต่เกิดตอกเลข8จะหายากกว่าหน่อยนะครับผมดูตรงนี้นะผมถ้าเกิดได้ในแบบนี้นะครับจดจำลักษณะให้ดีๆนะครับผมเผื่อไปพบไปเจอนะคิดว่าไม่มีราคาความจริงไม่ใช่นะแบบนี้ถ้าเกิดท่านใดมีผิวสวยๆผมรับเช่าให้เหรียญหนึ่ง 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่3ครับผมเหรียญหลวงปู่แก้วเกสาโรวัดทหารไร่รุ่นแรกปี 2519 ครับผมเหรียญหลวงปู่แก้วเกสาโรเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับผมที่นักเล่นรู้จักกันดีแต่ชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เมื่อพูดถึงวัดทหารไร่เนี่ยผมมั่นใจว่า 80-90% เลยหากไม่ใช่นักเล่นพระต้องนึกถึงหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่แน่นอนหลวงปู่แก้วเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะผมมองข้ามไม่ได้เลยนะครับวัตถุมงคลของท่านหลายๆรุ่นมีราคาเล่นหาเลยนะครับผมอาทิเช่นเหรียญรุ่นนี้นะผมเหรียญรุ่นแรกนะครับลักษณะด้านหน้านะจะเป็นหลวงปู่แก้วครึ่งองค์นะผมระบุชื่อต่างๆชัดเจนเลยนะสืบค้นไม่ยากนะเป็นพระเหรียญแบบนี้นะผมพลิกมาด้านหลังครับจะมีการต่อโค้ดตัวเลขนะผมคมๆนะโค้ดต่อต้องคมชัดนะครับผมจดจำไว้ดีๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพบเจอตามบ้านส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาผิวจะหิ่งๆหน่อยไม่ค่อยเจอแบบว่าผิวไฟจ๋าๆนะจะเจอแบบเป็นฝุ่นๆเป็นคราบๆหน่อยนะผมธรรมชาตินะครับแต่พบเจอได้จริงๆเนี่ยมีอยู่ชุดหนึ่งผมได้ซื้อที่หาดใหญ่ก็เหลือเชื่อนะผมพระมาจากจังหวัดระยองมาอยู่หาดใหญ่เป็น10 ปีเลยพระแบบนี้นะผมบางท่านนะไม่ทราบว่ามีราคานะผมเอาเป็นว่านะผมดูแบบนี้ไว้นะครับถ้าเกิดด้านในมีแบบผิวฝุ่นๆหน่อยนะยิ่งหน่อยเอาเป็นว่าสักประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะผมแต่นะผมหากผิวไฟแดงๆแป๊ดๆเลยนะ ท่วมๆเลย 10,000 บาทขึ้นไปผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่4ครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ขี่คอปี 09นะผมเหรียญพุทธซ้อน 09 นั่นเองนะครับผมองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับขี่คอ 09 เนี่ยบางท่านอาจจะพอคุ้นหูอยู่บ้างบางท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเท่าไหร่นะผมบางท่านคิดว่าเหรียญหลวงปู่ทวดต้องเป็นรุ่นแรกปี 2500 เท่านั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยที่มีราคาต้องเป็นว่าน 97 ต้องเป็นเตารี05 ต้องเป็นพระประเภท รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 ความจริงไม่ใช่นะพวก 09แบบนี้ก็มีราคาเล่นหาเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะครับผมจดจำลักษณะดีๆเลยนะครับจะเป็น หลวงปู่ทวดนะผมขี่คออาจารย์ทิมนะครับเลยเรียกว่าเหรียญขี่คอนะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับตรงนี้คือจุดสังเกตเลยนะเหรียญขี่คอจะมีทั้งปี 11 และปี 09 ลักษณะจะคล้ายกันมากๆถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่นักเล่นพระอาจจะแยกไม่ค่อยออกตรงนี้นะผมแนะนำคลิกเลยดูว่า 09 ดูยังไงนะผมดูในบริเวณนะผมประตู JD นะครับผมเรียกว่าประตู JD ประตูสถูปตรงเนี้ยจะมีลักษณะเป็นตุ๊กตานักเล่นจะเรียกว่าตุ๊กตานะผมมีตุ๊กตาแบบนี้นะและนะผมบริเวณฐานสถูปนะครับจะมีการระบุเลย 2509 ชัดๆเลยหากเป็นปี 11 นะผมจะไม่มีตุ๊กตาจะไม่มีเงาจะไม่มีคนในนั้นเลยนะและจะไม่มีการระบุปีพ.ศ.บริเวณใต้สถูปนะครับผมตรงนี้คือจุดสังเกตแยกกันดีๆเลยนะผมอย่าพลาดนะครับผมดูบริเวณตรงนี้นะครับบางท่านไม่รู้นะขาย09เป็น11ในราคาไม่กี่พันไปก็มีที่พบเจอมานะครับผมเอาเป็นว่านะผมดูลักษณะประมาณนี้นะครับรุ่นนี้จะมีด้วยกัน2แบบก็คืออัปปาก้าเปลือยกับอัปปาก้าชุบนิกเกิลอัปปาก้าเปลือยจะพบเจอได้น้อยกว่าหน่อยและจะแพงกว่าหน่อยนึงองค์นี้เป็นชุบนิกเกิลนะครับผมในรุ่นนี้จุดสังเกตก็คือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่เจอมาจมูกจะมีการแตะๆบี้ๆหน่อยเป็นปกติจากโรงงานเลยส่วนใหญ่นะผมแต่องค์ไหนจมูกโด่งๆเนี่ยพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเกิดด้านในมีจมูกแบบธรรมดาหรือบี้ๆหน่อยนะแต่ผิวสวยๆนะผมเอาเป็นว่าสัก 15,000 บาทไปจนถึง 20,000 บาทผมยินดีรับเช่านะผมแต่ย้ำว่าผิวต้องสวยๆนะแต่นะผมถ้าเกิดด้านในมีจมูกดีๆโด่งๆเลยนะ และผิวสวยๆด้วยผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่5ครับผมเหรียญนั่งพาน3มต.หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์ปี 2537 เนื้อเงินครับหลวงพ่อเกษมเขมโกต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะผมมาแรงแซงทางโค้งเลยหลวงพ่อเกษมเขมโกก็ถือว่าเป็นเกจิที่มีการเล่นหามาอย่างยาวนานนะผมแต่เมื่อก่อนราคาอาจจะไม่ได้พีคเหมือนปัจจุบันปัจจุบันยอมรับเลยว่าราคาพุ่งกระฉูดเร็วมากๆวัตถุมงคลของท่านหลายๆรุ่นก็มีราคาเล่นหาเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นเหรียญหนึ่งเป็นแสน บางอย่างก็ไม่ได้เลยก็มีบางอย่าง100 200ก็มีนะผมเนื่องจากวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีค่อนข้างจะหลายรุ่นนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เมื่อก่อนราคาเล่นหาไม่ได้แพงเลยตีว่าเป็นพระย่อยได้เลยเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันราคาขยับขึ้นมาเยอะมากนะผมสอบเนื้อเงิน3มต.แบบนี้นะครับจดจำลักษณะดีๆนะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับด้านหลังจะมีการต่อโค้ดตัวเลขนะผมคมๆชัดๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมาแบบนอนกล่องมาคากล่องเลยส่วนใหญ่บางท่านคิดว่าเป็นพระปี37หลวงพ่อเกษมคงจะไม่เล่นแน่นอนบางทีมาเจออยู่ภาคใต้นี่เดี๋ยวนี้ผมได้ซื้อมาจากหาดใหญ่เลยนะ เจ้าของไม่รู้ว่ามีราคานะครับเจ้าของไปได้มาเมื่อก่อนเลยเก็บไว้ก็ไม่ได้รู้ว่าแบบนี้จะมีราคาเล่นหาได้สักเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นว่านะผมจดจำลักษณะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับนอนกล่องสภาพผิวสวยเดิมๆนะผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 7,000 บาทนะครับ อันดับที่6ครับผมพระใบพายลีลาหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกรุ่นแรกพิมพ์หูเดียวครับลีลาใบพายหลวงพ่อหมุนเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายพิมพ์นะมีพิมพ์บางพิมพ์2หูพิมพ์หูเดียวนี่พิมพ์หูเดียวพิมพ์หูเดียวเนี่ยจุดสังเกตคือดูบริเวณขวามือของเราครับจะมีแค่หูด้านขวาหูด้านซ้ายจะไม่มีนี่คือคำว่าหูเดียวนะครับผมนี่คือพระลีลากำแพงเขย่งนะบางท่านคิดว่า ไม่รู้ที่ไหนจะมีราคาหรือเปล่าเนื่องจากไม่มีการระบุชื่อใดๆเลยไม่มีเขียนไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกได้เลยว่าจะเป็นที่ไหนนะครับผมบางท่านพบเจอแบบนี้ที่ไหนจะมีราคาไหมนะผมดูดีๆนะแบบนี้เล่นหาหลักหมื่นนะผมมาต่อสาระนะพลิกด้านหลังมานะผมคำว่าเทหูเดียวเนี่ยที่ผมไม่สังเกตนะครับผมดูบริเวณขวามือของเราครับเห็นไหมลักษณะจะเป็นเหมือนเนื้อยุบๆไปนิดนึงบริเวณขอบนะครับตรงนี้คือ ช่อชนวนคำว่าหูเดียวเทขวาคือเทบริเวณด้านขวามือนะผมเห็นไหมจะมีการเทโลหะเข้าไปนะผมจากด้านขวามือทำให้เนื้อเนี่ยจะมีการยุบไปหน่อยบริเวณด้านขวามือนะผมตรงนี้นะครับและเนื้อจะมีการย่นยับเป็นธรรมชาตินะผมผิวจะเรียบตึงนะ ย่นยับเป็นบางจุดและเรียบตึงนะผมส่วนใหญ่จะแบบนี้นะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับสภาพสวยๆนะเอ้ยมีทริคอีกนิดนึงด้านหลังนะดูเลยส่วนใหญ่จะไม่มีแต่ส่วนน้อยจะมีถ้ามีเนี่ยราคาจะขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งคือยันนะสามศร ส่วนใหญ่ผมเจอมาจะไม่ค่อยติดถ้าเกิดองค์ไหนติดยันเนี่ยคือสวยมากนะยันนะสามศรคือจะเป็นวงกลมนะผมและมีตัวนะและจะมีลูกศรนะผม3เส้นนะครับชี้ขึ้นไปนะผมบริเวณด้านบนนะครับแบบนี้คือยันนะสามศรนะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะผมแบบไม่ติดยันก่อนนะแบบธรรมดาเลยหลังเรียบๆธรรมดาเนี่ยสวยๆนะหน้าตาติดๆหน่อยนะผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 20,000 ถึง 25,000 บาทนะผมแต่หากองค์ไหนนะผมมีติดยันชัดๆนะยันหน้าสามศรมาเป็นแท่งเป็นแท่งเลยหน้าตาชัดๆนะผมรับเช่าให้องค์หนึ่ง 25,000 บาทไปจนถึง 30,000 บาทนะครับ อันดับที่ 7 ครับผมเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่พูดง่ายว่าเป็นพระพลัดถิ่นพระหลงที่เลยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยจะมีชื่อเสียงอยู่บริเวณโซนภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมบางท่านไม่ได้คิดว่าภาคใต้เราเนี่ยจะมีราคาลิ้นหากันนะครับรุ่นนี้เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะจะเป็นค่ายตำรวจตชด.ที่ทุ่งสงนะครับผมเป็นจัดสร้างนะผมเป็นผู้จัดสร้างนะครับทำให้มีพระหลงอยู่บริเวณแถวนี้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากพอสร้างปุ๊บก็มีการแจกจ่ายให้กับข้าราชการนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับผมได้ซื้อจากบ้านข้าราชการเกษียณเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยอยู่ในเรทอายุประมาณสัก 60-70 ปีเนี่ยอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะผมส่วนใหญ่จะมีนะถ้าเกิดว่าอยู่ในแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงจะมีเดี๋ยวรุ่นนี้กันเยอะนะผมบางท่านคิดว่าน่าจะไม่ได้มีราคาเนื่องจากเป็นรุ่นที่แบบว่าสร้างที่บ้านเรา เป็นรุ่นที่แบบแจกที่บ้านเรานะผมคงจะไม่ได้คิดว่าจะมีราคาความจริงไม่ใช่เลยนะผมเดี๋ยวรุ่นนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยนะครับ จะมีด้วยกันหลายๆบล็อกนะจะมีทั้งแบบอะไรนะถาวโรขีดจมูกจุดขอบจุดคือแยกกันค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ราคาก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับผมเอาเป็นว่านะดูลักษณะประมาณนี้ผิวสวยๆดำๆนะพระไม่ได้ใช้เนี่ยผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 6,000 บาทนะครับ อันดับที่ 8 ครับผมพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงรุ่นแรกครับผมพระหางหมากเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะผมที่พูดง่ายว่าเป็นพระสามัญประจำบ้านเลย มีเกือบทุกบ้านผมไปซื้อพระมาเวลาซื้อตามบ้านเนี่ย10 หลังนะ10 หลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นพระบ้านจริงๆเนี่ย7 หลังต้องมีหางหมาก1องค์หรือไม่ก็ต้องมีคำข้าวสัก1องค์นี่คือพระสามัญประจำบ้านเลยพูดตรงว่ามีเกือบทุกบ้านนะผมสำหรับบ้านที่มีการเก็บพระหน่อยนะมีการชื่นชอบพระเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแน่นอนนะผมชาวบ้านมักจะเรียกติดปากว่าพระสี่เหลี่ยมสีชมพูเนื่องจากเนื้อเนี่ยจะออกสีชมพูเป็นสีออกแดงๆหน่อยถือว่าเป็นลักษณะสีที่ค่อนข้างจะพิเศษ รุ่นอื่นๆจะไม่ค่อยมีหรอกที่ทำสีแบบนี้นะผมนี่คือจุดสังเกตเลยนะผมแต่พระรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการบิ่นการกระเทาะไปบ้างนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนื่องจากพระสร้างค่อนข้างเยอะเลยเมื่อก่อนเป็นพระที่แจกกัน บางคนคิดว่าคงจะไม่ได้มีราคาค่านิยมนะครับผมแต่ปัจจุบันนะครับมีราคาค่านิยมค่อนข้างขึ้นมานิดนึงนะครับผมถ้าเกิดด้านในแบบนี้นะจดจำลักษณะดีๆเลยไม่แตกไม่หักไม่บิ่นไม่กระเทาะนะ มีปริบ้างนิดหน่อยเนี่ยได้นะครับผมนิดนึงได้เอาเป็นว่าผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 1,500 บาทไปจนถึง 2,000 บาทนะครับ อันดับที่9ครับผมหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามรุ่นแรกปี 2509 ครับผมหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามเนี่ยหากใครเล่นพระก็น่าจะพอรู้จักกันดีนะครับผม แต่นะผมบางท่านที่ไม่ได้เล่นพระอาจจะไม่ได้รู้จักผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเห็นเว็บแรกมาน่าจะนึกถึงพระพุทธ25ศตวรรษแน่นอนใช่ครับพิมพ์เนี่ยแบบนี้เลยใช่เลยผมเจอมาส่วนใหญ่หลายๆคนก็คิดว่าเป็น25ศตวรรษเนื้อดินความจริงไม่ใช่นะนี่จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะเป็นทรงยาวๆแต่25ศตวรรษเนี่ยจะเป็นทรงรีนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะคล้ายๆบางท่านคิดสับสนไปได้นะผมจะไม่ได้แม่นเรื่องพระนะครับ ดูดีๆนะผมด้านหลังนะครับจะเป็นยัน1แถวแบบนี้นะครับผม พระรุ่นนี้จะมีด้วยกันหลายรุ่นนะจะมี1 2 3 4 5แต่รุ่นแรกนะผมจะเป็นยันแถวเดียวแบบนี้เลยจะไม่มีตัวอักษรอะไรเลยนะครับผมจดจำให้ดีๆนะครับผม ดูดีๆนะครับผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดด้านในแบบนี้นะครับสภาพประมาณในคลิปเนี่ยแบบนี้ก็เรียกว่าสภาพกลางๆนะผมไม่ถึงกับแย่แล้วก็ไม่ถึงกับแบบว่าสวยนะครับผมพระรุ่นนี้นะสภาพสวยๆหาได้ค่อนข้างยากหน่อยนะผมสภาพประมาณนี้สัก 20,000 บาทเนี่ยผมยินดีรับเช่านะผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะมีแบบมีหน้ามีตาเด้งๆเลยนะผมหลังยันติดชัดๆนะประมาณสัก 40,000 บาทผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่10ครับผมเหรียญเทรดดอลลาร์นะผมหรือเรียกกันว่าเหรียญ 1 ดอลลาร์นั่นเองเหรียญนี้เนี่ยไม่ใช่พระเครื่องนะแต่เป็นของสะสมมีมูลค่าชนิดหนึ่งนะครับผมเหรียญนี้เนี่ยลักษณะนะผมจะเป็นเทพีนะส่วนตัวผมเรียกว่าเหรียญเทพีถือสามง่ามนะครับผมหรือเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่เอาความเข้าใจผมเนี่ยคือเป็นเหรียญเทพีถือสามง่ามแบบนี้นะครับผม จดจำลักษณะง่ายๆเลยนะและบริเวณนะผมใต้ฐานนะครับจะมีการระบุปีนะครับผมจะมีตั้งแต่18กว่า19กว่านะครับผมจะมีตั้งแต่หลายๆปีนะครับเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญเงินนะครับผมเป็นเนื้อเงินเลยจะมีลักษณะค่อนข้างคล้ำดำได้บ้างนะผมพลิกมาด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะว่าคือเป็นลักษณะตัวเลขตัวยันอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันนะบริเวณนี้และนะผมขอบจะเป็นเฟืองนะครับจะเป็นฟันเฟืองนะครับผมบริเวณขอบของเหรียญนี้นะครับผมเหรียญนี้เนี่ยผมนะชี้เป้าเลยเผื่อถ้าเกิดท่านใดนึกไม่ถึงบางบ้านอาจจะมีนะไม่รู้นะผมจะมีในบริเวณบ้านจีนเก่านะผมบ้านชาวจีนชุมชนชาวจีนเก่าเนี่ยส่วนใหญ่จะมีและนะผมชุมชนชาวมุสลิม พี่น้องชาวมุสลิมชาวอิสลามเนี่ยจะมีนะผมเหรียญนี้ค่อนข้างเยอะเลยผมได้ซื้อมาจากหาดใหญ่ก็หลายเหรียญได้ซื้อมาจากพื้นที่ที่เป็นชุมชนชาวมุสลิมค่อนข้างเยอะนะผมในรุ่นนี้นะครับบางท่านไม่ได้รู้นะผมว่ามีราคานะครับแต่บอกนิดนึงนะผมในรุ่นนี้เหมือนที่ผมบอกไปเลยจะมีการคล้ำดำเกิดจากเงินนะผมกลับดำเป็นปกติห้ามเลยนะผมห้ามเช็ดห้ามล้างนะนี่คือคำเตือนเลยนะผมย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะคล้ำจะดำนะผมคำเตือนก่อนนะหยุดเลยนะผมถ้าเกิดท่านใดกำลังจะไปหยิบเหรียญมาล้างนะห้ามเด็ดขาดเลยห้ามเช็ดห้ามล้างนะผมเป็นคราบอะไรห้ามไป ตีแปลงห้ามไปทำอะไรเลยนะห้ามลูบเด็ดขาดนะผมหากเช็ดหากล้างเมื่อไหร่นะเสียราคาทันทีนะผมปล่อยไว้เลยนะจะดำจะเขียวอะไรไม่เป็นไรครับผมตั้งไว้ได้เลยเนื้อเงินไม่มีปัญหาครับเอาเป็นว่านะผมเดินด้านในมีแบบนี้นะผมไม่เช็ดไม่ล้างสภาพสวยๆนะผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง 3,000 บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมพระ10รุ่นที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับก็จะมีของสะสม1อย่างของสะสม1อย่างพระ9อย่างนะผมที่นำมาก็จะมีทั้งภาคใต้ภาคกลางนะผมภาคเหนือคือหลากหลายเลยเป็นพระที่ผมได้พบเจอมันจริงๆนะผมเหมือนที่บอกไปครับผมเนี่ยเล่นพระทั่วไปนะผมไม่ได้ว่า fix ว่าเล่นแค่พระใต้ไม่ได้ว่าเล่นแค่พระพัทลุงนะผมแต่ถามว่าสายที่ถนัดก็คือภาคใต้พัทลุงนี่แหละครับแต่ทั่วไปได้หมดเลยนะผมลองส่งมาดูได้นะครับคือส่งพระมาขายที่ผมเนี่ย one stop service แน่นอนไม่ว่าจะมีพระที่ไหนนะผมลองส่งมาดูก่อนได้หากพระถ้ามีราคาทางร้านเรายินดีรับเช่าแน่นอนนะผมถ้าเกิดท่านใดนะผมมีพระเครื่องแล้วไม่ได้ทราบว่าพระที่มีอยู่จะแท้หรือเปล่าพระที่มีอยู่จะมีราคาหรือเปล่าไม่รู้เลยว่าราคาเล่นหาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยร้านเรายินดีประเมินราคาให้นะผมถ้าเกิดว่าท่านใดมีพระเครื่องก็สามารถส่งภาพมาชมได้ทาง ID Line @143thdmn นะผมวันนี้โยมลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ